Should you take a supplement?
อาหารเสริมได้ผลจริงหรือ
Well, the answer is no.
อาจจะ ไม่ครับ อาหาร เสริมทั่วไปนั้นมีส่วนผสมที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์
Other consumer supplements contain unproven ingredients,
มีจำนวนของส่วน
have insufficient active ingredient content,
ผสมหลักที่ ไม่เพียงพอ มีสูตรที่ผสมหลาย
have
ๆ อย่างมาเพื่อหลอกตา
which are unproven
ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และไม่เพียงพอ ไม่บริสุทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้วัตถุดิบเกรดยาในการผลิต ขอ แนะนำเอ็กซ์
Introducing X P N and PharMax,
พี เอ็น และ PHARMAX Nutriceuticals เวชภัณฑ์อาหารเสริมที่ทำให้คุณ
pharmaceutical companion nutraceuticals
มีความสุขมากขึ้นและสุขภาพดีขึ้น
to help healthier. The effectiveness of X P N
ประสิทธิภาพของทั้งเอ็กซ์
and PharMax
พี เอ็น และ PharMax นั้น
premium grade nutraceuticals
ได้ถูกแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนจากจำนวนแพทย์ ที่จ่ายเวชภัณฑ์
by a growing number of doctors prescribing nutraceuticals
อาหารเสริมนี้ให้กับคนไข้ เพื่อเสริมการรักษาทั้งโรคต่างๆ
as a supplementary treatment
และทั้งด้านการต่อ ต้านอายุ
for various diseases,
และเพื่อความสวยงาม
and anti-aging applications.
At X P N,
ที่เอ็กซ์
one of our most distinguishing features and pledges to consumers that sets us apart from the rest of the nutraceutical market
พีเอ็น หนึ่งในสิ่งที่แตกต่างที่สุดของเราคือประสิทธิภาพ ที่เหนือกว่า และความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ที่ไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั่วไปในท้องตลาดเราไม่
is product efficacy. We will not sell products that lack or have insufficient scientific evidence
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ขาดซึ่งการวิจัย และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พอเพียงทำให้ไม่เห็นผลดังหวัง
and therefore do not live up to the claims.
Premium nutraceuticals such as X P N and PharMax Nutriceuticals require much greater care from R and D, sourcing, manufacturing,
เวชภัณฑ์อาหารเสริม ระดับพรีเมียม นี้ ต้องการการคัดสรรที่มากกว่า ตั้งแต่การวิจัย วัสดุ การผลิต จนกระทั่งถึงมือ ของคุณ
all the way to your hands,
ซึ่งไม่สามารถหา ได้จากที่อื่น
which you wouldn't find elsewhere.
ความแตก ต่างบางอย่างของเรามีดังนี้
Some of the differences include
การวิจัยของส่วนผสมหลักที่หนักแน่น
extensive active ingredient research. Our products have solid research to back them up.
ผลิตภัณฑ์ของ เรามีงาน วิจัยที่สนับสนุนถึงผลลัพธ์มากมาย
Product formulation.
สูตรของ ผลิตภัณฑ์
Our products are pharmaceutically formulated
ผลิตภัณฑ์ของเราใช้สูตรที่สอดคล้องกับผลทดสอบทางคลินิก
based on clinical studies. Material sourcing.
วัตถุดิบ
We only use top quality pharmaceutical grade ingredients.
เรา เลือกใช้แต่วัตถุดิบเกรดเภสัชกรรมที่ดีที่สุด การ ทดสอบคุณภาพ
Purity and potency tests.
เรามีการ ทดสอบทางแลบที่ชื่อว่าไวโทรโว
X P N products are laboratory tested with vital
ซึ่งเป็นการผนวกการทดสอบทางคลินิกกับการใช้งานจริงเข้าด้วยกัน
research that clinical research real-world usage and results.
X P N, Expert Performance Nutraceuticals.